เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าสุสานโสเภณีนะครับและพิเศษสุดๆนี่เรามีเจ้าที่นะฮะสวัสดีครับคุณลุงชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ ชื่อสุทัศน์ครับ
คุณลุงสุทัศน์นะครับคุณลุงสุทัศน์ก็เป็นคนในพื้นที่
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
นะ เป็นคนที่อยู่ เฝ้าอยู่ ที่ดูอยู่ที่นี่อยู่ตอนเนี้ย
ครับผมก็เลยวันนี้เรามาเมื่อกี้ไลฟ์สดนิดหน่อยนะฮะแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ถ่ายทำเลยพอดีเจอคุณลุงสุทัศน์ก่อน
ครับ ครับ ครับ
โชคดีมากๆเราจะได้รู้ประวัติเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังเลย
อา ๆ
นะฮะแล้วเดี๋ยวเราเดินไปคุยไปดีไหมฮะ
อา ได้ๆ
เราจะได้รู้ว่าตรงไหนมันเป็นยังไง
ๆ ๆ อา ได้ๆ
นะครับประตูนี้เขาปิดเพราะเขาปิดเพราะอะไรฮะ
ๆ เพราะว่าคนมันมาลักของข้างใน พวกไม้พวกอะไรไป
อ๋อ มาตัดไม้ตัดอะไรก็เลยปิดล็อกดีกว่า
ครับไม้ไม้พวกประตู พวกอะไรพวกนี้เขา อืม ไอ้พวกขี้ยามันลักหมด
อืมครับผม
อืม
ได้ครับอางั้นเดี๋ยวเราลุยเข้าไปแล้วมาดูบรรยากาศด้านใน
ครับ
นะครับสุสานโสเภณีที่เขาเลื่องลือไปทั่วประเทศเลยนะ
ครับๆ
คุณลุงรู้ใช่ไหม
รู้ครับ ก็ผมก็อยู่นี่มา
ใช่ไหม นะฮะที่นี่มันเริ่มตั้งแต่ปีไหนอะ
อุ๊ย ตั้งแต่ พอศ. ตก
สองห้าได้ไหมสักสี่ห้าสิบปีได้ไหมครับ
ก่อนนั้นก่อนนั้น อา ได้ ๆ ๆประมาณประมาณ
ประมาณนั้นเนาะ สองศูนย์
อา ประมาณ
ประมาณนู้นเนาะนะฮะก็ตรงนี้มันถือว่าเป็นซ่องเนาะสมัยก่อนเรียกว่าซ่องไหม
ประมาณ อาใช่ๆตรงนี้
ใช่ไหมซ่องนะครับก็เป็นจริงๆมันก็มีทุกจังหวัดแหละ
ครับใช่
ใช่ไหมครับแต่ตรงนี้ทำไมมันถึงเลื่องลือครับลุง
เพราะว่าจุดนี้ว่า ที่นี่มัน มันใหญ่มาก
เออ
คือเด็กเยอะ
ครับ
แล้วมันมีอยู่ สี่ ที่
ครับผม
อยู่ปากซอยนี้ที่ แล้วก็ฝั่งนู้นที่หนึ่ง แล้วก็อยู่จัดตรงนู้นที่หนึ่ง
ครับอะฮะ
มันคือว่ากลางวันกลางคืนคนจะคึกคักมากเลย
อ๋ออะฮะ
เพราะว่าเด็กมันเยอะ ที่นี่เด็กเยอะ
เขาบอกดึกๆมาเป็นคันรถคันรถเลยใช่ไหม
อาใช่
อะฮะคุณลุงก็อยู่ทันยุคนั้นเลย
ๆอา อยู่ อยู่ อือ
คุณลุงได้ชแวะใช้บริการบ้างไหมครับ
โอ้โฮ อย่าให้พูดเลย <chuckles> ตอนนั้นกำลังหนุ่มอยู่
<laughs>
โอ้โฮกำลัง
อ๋อ
แต่ในช่วง
นะ
ช่วง ช่วงนั้นน่ะ ผมไปอยู่กรุงเทพปี สองสอง
อะฮะ
อา สองสอง ผมไปอยู่กรุงเทพ กลับมา สี่ สี่สิบ
อะฮะ
พอศ. สี่สิบ
โอ้โฮก็หายไปนานเพราะช่วงนั้นปลายๆเนี่ยเอดส์ก็เริ่มมาแล้วนะ
ผมยังรอดตายไป อา ใช่ ๆ ๆตอนนั้น
ไม่งั้นคุณลุงไปกับเขาแล้วนะ
โอ้โฮไปแล้ว น้องชายผมก็เสียไปสอง
มีมีคนเป็นไหมเป็นเสียเป็นเป็นเอดส์เหรอครับ
ครับ แถวเนี้ยหนุ่มวัยรุ่นช่วงนั้นตายหมดเลย
โอ้โฮ
ตายหมด ๆ น้องผมก็ สอง คน
ครับนะฮะข้างในเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันไหม
อา ได้ ๆ
ผมอยากรู้ว่าทำไมมันต้องมีสวนก่อนแล้วก็เข้าไป
อา ได้
นะฮะอาเดี๋ยวกล้องนำดีกว่ากล้องนำตัวหนึ่งนะฮะจะได้เห็นทางไปด้วย
เพราะว่า เอ่อ ช่วงนี้มัน มันรกครับ มันไม่มีใครถาง ก็แล้วไปเดินลำบากหน่อยก็แล้ว
ครับ นะครับตอนนี้ก็เนี่ยนะครับให้ให้คุณลุงนำแล้วกันคุณลุงตามกล้องแรกไปนะครับเนี่ยนะครับทางคุณลุงตรงนี้ไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับเขาทำไว้
ศาลพระภูมิครับตรงนี้
เขาทำศาลพระภูมิไว้ฝั่งนี้เหรอครับ
อา ใช่ ๆ
แล้วเมื่อก่อนที่ตรงนี้ก็คือว่างๆคนมาจอดรถไหมครับ
โอ๊ย จอดรถข้างใน
อ๋อจอดข้างในแต่
อ่า ตรงนี้มันจะเป็น เมื่อก่อน
แต่ศาลพระภูมิแยกมาใหญ่มากเลยนะ
อา ใหญ่มาก แล้วก็ตรงนี้เป็นบ่อน้ำที่เด็กอาบ
ตรงนี้เป็นบ่อน้ำที่เด็กอาบเหรอครับ
อาใช่ ๆ
นี่เหรอครับ นี่คือบ่อน้ำที่เด็กอาบอยู่ตรงนี้ อ๋อ โอเค
นะ
แล้วนี่คือศาลพระภูมินะครับ
ศาลพระภูมิ มัน
นะฮะ พี่เคมุ่งหน้าไปเข้าทางนู้นเลย สุดรูมันจะมีรูประตู อ่าแป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปให้เขามารอรับเราเดินเข้าไป นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังนะครับ ก็คือให้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าการถ่ายทำเป็นยังไงนะครับพอดีเจอคุณลุง เข้าไปในประตูเลยพี่เคเข้าไปในประตูเลยเดี๋ยวข้ามเข้าไป โอเคอ่านะฮะอ่ะไปครับลุง พอดีได้คุณลุงเข้ามาช่วยนะฮะ นี่นะครับ เข้าค่อนข้างยาก อ่า นี่นะครับก้าวนี้ก็
ช่องนี้เป็นช่องอะไรรู้ไหม
สำคัญ ช่องนี้ช่องอะไรฮะลุง
ก็คือเขาทำไว้เวลาเด็กหนีเด็กออกไงแบบตำรวจมาก็จะออก
อ๋อ นี่คือช่องสำหรับเด็กหนีตำรวจ
ใช่ใช่มันจะมีอยู่สี่ห้าช่อง
นี่นะฮะ
ตรงนี้
อ๋อ นี่ครับพี่เคครับนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่องที่เอาไว้สำหรับเด็กหนีตำรวจ
อ่า
นะครับ อ๋อ นะฮะก็จะมีโซนนี้ที่เป็น ที่เขาบอกจอดรถตรงนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ก่อนต้นไม้ไม่มีตัวนี้จะเปลี่ยนมีแต่ต้นไม้เล็ก
อ๋อ ครับแต่ก่อนก็คือจอดรถแล้วก็เข้าไปในบริเวณนู้น
ๆใช่
นะฮะ โอเค ตอนนี้ก็โชคดีมากๆฮะที่ได้คุณลุงสุทัศน์มา เป็นไกด์นะครับจะได้รู้ เรื่องราวแบบ ที่แท้จริงนะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดว่าเอ้ยเรื่องมันเป็นยังไง และไอ้เรื่อง ความเฮี้ยนความหลอนเนี่ยมันมีอยู่จริงไหมครับคุณลุง
มีครับมีครับมี มีจริง
ส่วนมากเขาจะเจอเป็นประเภทไหนฮะ
คือจะเป็นแบบผู้หญิงแต่งตัวสวยๆมานั่ง ประตูตรงนี้ ไหนๆก็ช่อง
ผู้หญิงแต่งตัวสวยๆมานั่งอยู่เนี่ยฮะ
นะ ก็เดี๋ยวเราไปเข้าประตูใหญ่ตรงนี้ดีกว่า
เข้าประตูใหญ่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทางเข้านะครับไปเข้าทางประตูใหญ่ มันไปได้ใช่ไหมลุง
เดินเลาะไปตรงนี้
เดี๋ยวเดินเลาะไปทางนู้นนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องต่อเนื่องที่เขาหนีกันออกมาใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าฮะ
มันเป็นทอด ดูดูตรงนี้กันไหมพี่
ไม่เดี๋ยวเข้าทางนู้นเลยฮะ เดี๋ยวเข้าทางประตูใหญ่เลย
ระวังนะระวังนะมันเป็นกระเบื้องอย่างนี้
อ่าฮะ
แบบมันพังทีเดียวทรุดมาทีเดียวเลย
นี่นะฮะก็ วันนี้เรามาในเชิงของ การที่มา รับทราบข้อเท็จจริง นะพี่ตั๊ดเราจะได้มานั่งเดาว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงเนาะ ก็มี คุณลุงในพื้นที่ก็มาเล่าให้ฟังเลย ครับใจเย็นๆนิดนึงนะฮะตอนนี้ทีมงานเรา โดยเฉพาะ เก่งพลังม้านะครับ
มี คนถ่ายหนังเขามาวาดไว้
อืมเขามีคนมาถ่ายหนังที่นี่ด้วย
โอ้โหเป็นสิบเรื่อง
โอ้เป็นสิบเรื่องเลยเหรอครับ
ครับพจน์อานนท์สองแล้วก็คนจีนเยอะมากคนจีนเยอะ
อืมคนจีนมาถ่าย
มาถ่าย
ครับผม คนจีนมาถ่ายเขาคงไม่รู้เรื่องนะพี่ตั๊ดนะ นี่นะครับ นะ
ตรงนี้เป็นประตูเข้าเดี๋ยวจะมีจะมี คล้ายๆป้อมอยู่ข้างหน้าป้อมอยู่
อ๋อจะมีป้อมอยู่ข้างหน้า นี่คือประตูเข้า จริงๆคือตรงนี้หรือว่าเขาทุบเข้าครับคุณลุง
นี่ฮะ ประตูเหรอ
อ่า
ประตูอยู่นี้
อ๋อประตูจริงๆอยู่นู่นแต่นี่เขาทุบตรงนี้ก็เข้าได้เหมือนกันใช่ไหมครับคุณลุง
อันนี้อันนี้อันนี้ก็เข้าได้แต่ประตูจริงอยู่
ประตูจริงๆมันอยู่ตรงนู้นนะฮะวิธีเข้า มันเป็น ตึกที่ ลึกลับมากอะแล้วทางเข้าก็ค่อนข้างจะเล็กนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่าขึ้นมาเข้ามานี่ แต่จะมาก็รถจอดก็จะเข้าทางนี้
อ๋อดูดูวิธีเข้าฮะ นี่ครับคุณผู้ชม การเข้าเนี่ยประตูเล็กมากครับ ประตูเล็กมาก เออ เป็นประตูที่เล็กมากนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูดูคือทุกคนเดินเข้ามาต้องก้มหัวนะฮะ เนี่ยฮะ เล็กมากนี่พอเข้ามาปุ๊บอ่า
เนี่ยเนี่ยเข้า
โซนนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะลุง
นะฮะ
ตรงนี้
ตรงนี้ก็เป็นสำหรับสำหรับคนที่มาก็มานั่งเล่นอยู่นี่สองผมอยู่นี่
อ๋อก็คือโซนนี้นั่งเล่นก่อนมานั่งเล่นนะก่อนที่จะเข้าไปใช้บริการ ตรงนี้เป็นเป็นที่นั่งเล่นนั่งอะไรได้นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะฮะที่นั่งเล่นนั่งอะไรตรงนี้นะครับก่อนที่เข้าไปใช้บริการนะครับแล้วก็เข้ามาในนี้
อันนี้มันเป็นห้องผม
นี่นะฮะ อ๋อ
นี่ห้องผม
นี่คือห้องโถงนะครับแต่ตอนนี้หลังคาเนี่ย หายไปหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
นะครับ
มันพังทีเดียวหมดเลย
ต้นไม้ต้นนี้นี่อยู่มาก่อนเลยไหมฮะ
นี่เสาทำไมต้นไม้
เป็นเสาเหรอครับ
เสาอะ
อืม <coughs> นี่คือห้องโถงนะครับ
นะ
อันนั้นคือที่นั่งของหมอป่ะฮะ
ที่นั่งของเด็กอ่ะ
นั่นคือที่นั่งของเด็กนะครับ
อ่าใช่ตรงนี้มันจะเป็นเก้าอี้รอบเลยสำหรับแขกที่มานั่ง
นี่นะฮะคุณผู้ชมครับ ที่นั่งของเด็กนะครับ
อ่าเนี่ย
เป็นชั้นๆนะมันก็โอ้โหมาตั้งแต่โบราณแล้วนะพี่ตั๊ด ใช่ไหมขึ้นมานั่งแบบนี้ อ่า โอเค พี่เก่งครับ น้องเก่งครับ น้องเก่งกับจันโยเชิญแป๊บนึงฮะ
ชั้นบนก็ร้อยหนึ่ง
ชั้นบนร้อยหนึ่ง
นะ
โอ้โหราคายังชั้นบนร้อยหนึ่งอยู่เลย
ชั้นล่างห้าสิบ
พี่เก่งขึ้นไปนั่งชั้นบนให้หน่อยดิ พี่เก่งไปนั่งชั้นบนหน่อยร้อยหนึ่ง พี่เก่งนั่งอ่ะพี่โยไปนั่งห้าสิบดิ ผมอยากรู้ว่าเวลาเรามุม มุมมองของเราเวลาเรามองเข้าไปอ่ะ มันจะประมาณไหน นี่เก่งราคาค่าตัวหนึ่งร้อยใช่ไหม
ฮะข้างบนเนี่ย
ข้างบนร้อยหนึ่ง
ข้างบนร้อยหนึ่ง
อ่า
ชั้นสองมานี่ห้าสิบเนี่ย
ชั้นสองห้าสิบพี่โย พี่โยนั่งชั้นสามไหมสิบห้าบาท ชั้นนั้นมันขึ้นไปทำบ้าอะไรล่ะ
เนี่ย
นะฮะอ่าอย่างนี้แหละฮะลุง
อ่าก็นั่ง
ประมาณนี้เลย
เต็มหมดนะ
นะฮะประมาณนี้ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่าสถานที่ อายุห้าหกสิบปี
นะแต่ก่อนมันเป็นศาลพระภูมิทั้งหมดนะ
ยังเป็น เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะการนั่งแบบนี้นะ
ฮะ
ก็มาถึงปัจจุบันเลยนะใช่ไหม
ใช่
เขาเป็นที่นั่งแบบนี้จนถึงปัจจุบันเลยโอ้โหไม่น่าเชื่อ
ก็ยังยังมีคนมา
นี่นะมีคนมาไหว้ด้วยไหม
มาไหว้มาอะไร
มาไหว้ตรงนี้อ่าฮะ
เรื่อยๆ
โอเคอ่ะพอได้ปุ๊บสมมติเลือกเด็กปุ๊บไปไงต่อฮะลุง
อ่านี่เข้านี่
มาฮะเชิญฮะเดินลงมาได้แล้วฮะ เลือกเด็กเรียบร้อยแล้วมา เอาเด็กมาครับเด็กมาเหมาเลยสองคนมา อ่าพอเลือกเด็กได้ปุ๊บ เขาจะไปทางไหนกันฮะ เราดู ขั้นตอนทั้งหมดเลยนะครับว่าเวลามาสมัยก่อนน่ะที่ที่เนี่ยเขา ต้องยังไงนะฮะ นะครับพอเลือกเด็กเสร็จเอาเด็กเด็กช้าจังเลยเนี่ย เด็กที่นี่ช้าจังเลยดูฮะคุณผู้ชม เด็กเด็กคนนั้นแก่นะมาข้ามยากเหลือเกิน โอ้โหดูเด็กปีนมาคุณ ผู้ชมดูเด็กเด็กของเรา
ไม่เด็กเด็กเขาจะออกประตูหลังแล้วก็เดินมา
อ๋อเด็กออกประตูหลัง
อ่ะแล้วก็เดินมา
อ่าแต่นี้เด็กชอบประตูหน้าครับ นะฮะเสร็จปุ๊บอ่าแล้วก็มาเจอกันตรงนี้
เนี่ย เนี่ยอันอันนี้อันนี้แขกเดินไงแขกที่
อ๋อนี่แขกเดินแล้วไปเจอกันตรงนู้น
อ่ะเดี๋ยวไงนี่
อ่ามาแขกเดินมาตามมาครับ <coughs> นี่นะฮะ
อ่ะแล้วก็มาเจอกันตรงนี้
แขกเดินมาอ๋อตรงนี้ก็เป็นห้องเลย
นะอันนี้ก็จะมีคนนั่งดูอยู่
อ๋อตรงนี้จะมีคนนี่มาเนี่ยฮะกล้องดูตรงนี้
นะใช่อ่าใช่
ตรงนี้จะมีคนตรงนี้จะมีคนนั่งดูอยู่นะครับ
มังดา ข้างในข้างในข้างใน
นี่นั่งดูอยู่อย่างนี้
อ่า
เขามานั่งดูว่าแขกกับลูกค้าไปด้วยกันเออแขกกับเด็กไปด้วยกัน
อ่า ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วตรงนี้ก็คือห้องห้องซอยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ
นะเนี่ย
อ๋อที่เรามาเมื่อกี้
เด็กเขาจะออกมานี่ มาเจอตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่มันมีอยู่สองโซนนะ
ครับ
อันนี้โซนหนึ่งไปโซนหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้โซนหนึ่ง
ครับ อันนั้นไม่น่าจะมีอะไรไหม อ๋อ เข้าโซนนี้ อันนั้นคืออะไรครับพี่เค อ๋อ เป็นห้องอย่างเงี้ยพี่เค อ่า เชิญกล้องอย่างนี้นะฮะ นี่ พอเมื่อกี้เขาเลือกเด็กเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เขาก็เอาเด็กมาส่ง กับลูกค้ามาที่นี่
ใช่
นะฮะ ก็จะเป็นห้อง มีห้องน้ำในตัว
มีห้องน้ำในตัว
แบบนี้นะฮะ โอ้ มีสายสิญจน์อยู่ด้วยครับคุณลุง
นะแล้วแต่ห้องคือว่าพระเขามาทำพิธี
มีสายสิญจน์มีพระมาทำพิธีด้วยนะครับ อืม แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ทั้งหมด
อ่ะนี่นี่เป็นฝั่งจากนี้
นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้หน่อยแล้ว
แล้วได้ข่าวว่าเขามีบ่อน้ำหรือมีประวัติของ
นี่นี่นี่เดี๋ยวพาไปดู
ของการ
นี่
อะไรสักอย่างใช่ไหมคุณลุง เดี๋ยวเราไปดูกันใช่ไหม
นะใช่
มานะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของ สุสานโสเภณีที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่ เอ่อ มีประวัติมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็เลื่องลือ ในเรื่องของความเฮี้ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วิญญาณของผู้หญิงนะครับ ที่แต่งตัวสวยเลยใช่ไหมคุณลุงมานั่งนะครับ นะครับ
แล้วก็ ห้อง ห้องห้องนี้นี่ห้องที่ที่เป็น ห้องนี้ก็ ห้องนู้น
ห้องโน้นนะฮะ
มาเออ สองห้องนี้ชื่อว่าวิญญาณไม่ยอมไปไง
อ๋อ สองห้องนี้วิญญาณไม่ยอมไปเหรอครับ
พระหลายวัดมากๆเลยที่มาทำ
พระหลายวัดมาทำพิธีสองห้องนี้เหรอครับ
เออ คือ เป็นแม่ลูกอ่อนผูกคอตายอยู่ใน
แม่ลูกอ่อนผูกคอตาย นะครับ และนี่คือห้องที่ วิญญาณไม่ยอมไปนะครับ ห้องเบอร์อะไรครับลุง
ยี่สิบเอ็ด
เบอร์ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไหนๆแล้วก็ให้เลขไปด้วยเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
แล้วห้องนู้นเบอร์อะไรครับ ห้องนู้นเบอร์อะไรครับ
นะ มันมียี่สิบเอ็ดยี่สิบสองในสอง
อ๋อ
ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสอง
แล้ว เออแล้วก็ที่บุ๋มก็มามาถ่ายอยู่ห้องห้องเก้าที่เขาเอาโซ่แขวนข้างบนนะ
อ่า
อ่าแต่
ก็คือ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง เนี่ยคือมีเชิญพระ
นะพระมามาหลายมากเขาไม่ยอมไปไง
มาทำพิธี นะครับ วิญญาณไม่ยอมไปนะครับ ก็คือสองห้องนี้นะครับ นะห้องนี้แล้วก็ห้องนี้ มาดูห้องนี้กัน นี่นะครับ อืม กลิ่น กลิ่นในห้องนี้ไม่เหมือนห้องอื่นนะ กลิ่นห้องนี้ไม่เหมือนห้องอื่นนะครับคุณผู้ชม มันค่อนข้างจะ แปลกอะนะครับ ก็คือสองห้องนี้นะครับ ที่วิญญาณไม่ยอมไปนะครับ โอเค
น้องออกมา เราจะไปดูบ่อไหม
ดูบ่อครับผม
ไปดูบ่อ
ตอนนี้คุณลุงจะพาไปดูบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำก็มีประวัติอีก นะฮะ นี่ถ้ามาเดินเองก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ ก็จะมั่วๆนะครับ คือวันนี้เราอาจจะ คือวันนี้เราอาจจะไม่ได้ลองของนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าวันนี้เรามามาเรียนรู้ประวัติแบบอย่างลึกซึ้งที่แท้จริงของ
ตอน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 ที่เขาปิดน่ะของทุกห้องอยู่เต็ม
สุสานโสเภณีนะครับ อืม
เต็มไม่มีเอาไปเลยไม่มีเอาไปเลย ตอนนี้ก็ปิดห้อง
เนี่ยครับ แล้วก็เดินมา ด้านนอกนะครับ โอ้ มีตุ๊กตาน่ากลัวอยู่ตัวนึงด้วย หมาบ้านตรงข้ามนี่ก็เห่าจังเลยนะครับ คุณลุงยังแข็งแรงอยู่เลย ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีจะหกสิบแปดหกสิบเก้าเลย
อืม
มีบอล
บ่อน้ำเนี่ยเหรอครับ นี่ครับคุณผู้ชม
ลึกมาก
เมื่อก่อนเป็น เมื่อก่อนมีน้ำใช่ไหมครับ
ไม่มี
หรือเป็นบ่อแบบนี้เลยไว้ขังเหรอฮะ
ใช่
อันนี้บ่อไว้ทำอะไรครับลุง
ใครที่มาเที่ยวเบี้ยวหรืออะไรก็ลงนี่
อ๋อ
เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวมารวมแป๊บนึงให้เงียบก่อน อ่ะ มาอยู่ฝั่งนี้หมดเลย พิธีกรอ่ะ
เพราะเมื่อก่อนฝามันปิดอยู่เนี่ย
เนี่ยฮะคุณลุง อ่ะ มาเก่งมา เนี่ยคุณลุงบอกว่าบ่อนี้นะครับ ถ้ามาเที่ยว แล้วก็เบี้ยว
หรือนักเลงเข้ามานี่สุก เมืองดำจะจับลงหมดอ่ะ
นักนัก นัก โอ้โห แมงดาจับลงหมดเลยเหรอครับ
ไม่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  เอากว้างดิแต่จะได้เห็นบ่อด้วย
แล้ว แล้วมีเรื่องของผู้หญิงด้วยไหม ขังเด็กหรืออะไรไม่ อันนี้เขาจะไว้ รับแขกที่กวนๆ
เออไม่มีไม่มีเรื่องขังเด็กไม่มี
พวกกวนใช่ไหมฮะ ไอ้พวกนี้พวกกวนที่มาไม่ชักดาบมาอะไรอย่างงี้นะ
พวกนี้ควร อ่าใช่
อ่าฮะ เดี๋ยวเราดูนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้างใช่ไหม
อ่าใช่
โอ้ แล้วมันมีแต่ทางลงไม่มีทางขึ้นนะฮะ
ไม่มี
เอาแล้วเขายังไงอะ เขาก็มาอยู่นี่ไปเลยเหรอ หรือว่าถ้า
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเคลียร์ได้ก็ ดึงขึ้นมา
เออ
อืมเรา
มันมีมันมีฝาปิด
อัน อันนี้ก็น่าจะ
มันมี
ฝาปิดอยู่นี่
มันมันมีบันไดอยู่
อ๋อ มีบันไดแล้วก็มีฝาปิด อันนี้ก็เป็นเรื่องลึกลับไปแล้วกัน
อ่าใช่ใช่
นะ ก็ไม่มีใครทราบนะฮะ
เราเราก็ไม่กล้าที่ว่าจะมาก้าวไก่กับตรงนั้นนะ
อ่าเราก็ไม่กล้าฟันธงนะ ปล่อยเขาไป อ่ะ เป็นเรื่องลึกลับนะครับว่า
อืม อืม
อันนี้สมัยก่อนนะฮะ รูนี้ถ้าเกิด นะ พี่โยลองเอามือทาบให้หน่อย คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็น นะว่ามันความใหญ่ขนาดไหน
มันลึกมากๆอ่ะ
รูแค่ตัวคนเนี่ยครับ แค่ตัวคนเข้าเลย
อืม
นะครับ แค่ตัวคนบุ๊บลงไปเลยนะ ล่วงลงไปเลย
อืม
นะครับ ล่วงลงไปเลย
ลึกลึกเข้าไปนู่นนะลึกเข้าไปนู่นเลย
ลึกนะฮะ โอ้โห สุดนะ อันนี้สุดจริงๆ นะฮะ อ่า แล้วเขาบอกว่าอะไรนะเด็กที่นี่มันทำงานบางคนเขาแบบมีทำท้องทำแท้งอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
อ่ามีทั้งมี
มันเรื่องปกติอะเนาะ
เรื่องปกติ
ของ ของวงการเนี่ยเนาะ
อืมใช่
นะครับ โอเค
แต่โดยมากที่มาที่เด็กมาคือพ่อแม่ก็พามาไงแต่ก่อนเนี่ย
อืม พ่อแม่พามาเลยเหรอ
ไม่ใช่มาขายไงเออ
มาขายใช่ไหมจากเหนือเหรอ
เออเอาเงินมาก่อนเนี่ยสองหมื่นสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็เรียน
อ๋อ อ่า
คือถ้าแค่นี้หมดเด็กบางคนไม่อยากทำก็กลับ คนไม่อยากทำก็อยู่
อืม อะฮะ
อยู่
งั้นส่วนมากเสียชีวิตนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องแบบผูกคอตาย เรื่องของอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
มีเรื่องของที่นี่เขาทำเด็กตายไหม?
ไม่มีนะเรื่อง ทำเด็กตายไม่มีอ่ะ
ไม่มี แต่ส่วนมากจะฆ่าตัวตายเองอย่างที่ผูกคอนั่นใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ผู้กอง
อะฮะ แล้วก็อันนี้เราก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นสิ่งลึกลับไป
แล้วก็ เออ
เนาะ โอเคนะครับ นี่คือประวัตินะครับ
อ่าอันนี้ตัวหนึ่งแล้วตัวสองมันเนี่ย
จากจาก จากคุณลุงสุทัศน์ที่เป็นผู้ดูแลที่นี่นะครับ ก็จะได้แบบทราบประวัติที่แท้จริงกันนะครับ ไม่งั้นเราก็ต้องมานั่ง เดาประวัติกันนะพี่โยเนาะ
ใช่ครับพี่
เออ มานั่งเดาประวัติ แล้วก็ไปนั่งอ่านที่เขาเขียนมา แล้วก็ จริงมั่งไม่จริงมั่งเราก็ไม่รู้ อันนี้โซนนี้ไปไหนครับคุณลุง?
โซนสอง
อันนี้เป็นโซน สอง นะครับ
อ่าอันนี้ก็โซนโซนหนึ่งไง
อ๋อ ก็เป็นห้อง
ห้องเหมือนกัน
ห้องแบ่งไปเรื่อย ๆ เหมือนกันใช่ไหมครับลุง?
อ่า เหมือนกันเหมือนกัน
ในนี้มีประวัติอะไรไหม หรือถ้าไม่มีเราก็อ้อมกลับได้
อ่ะเดินเดินดูก็เดินเดิน
อา ตรงนี้เป็นโซน สอง ปกติ ซึ่งก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้โซนนี้จะไม่มีประวัติอะไร
อ่าเหมือนกัน อ่ะ
นะครับ ก็เป็นห้อง
จะเป็นห้องคือห้อง
ห้องแบ่งอะ ห้องแบ่งเหมือนกัน
ห้องห้อง
นะครับ ห้องแบ่งเหมือนกัน นะครับ ก็วันนี้บอกเลยว่าของเราอะ เฮี้ยนChannel เราต้องการอย่างที่ผมเคยพูดมาหลาย ๆ ครั้งนะครับ ว่า เราเน้นในเรื่องของข้อมูลจริง
ครับผม
นะครับ ข้อมูลจริงจากคนที่อยู่สถานที่จริงนะครับ แล้วก็ เราไม่อยากจะ ไปอ่านตามคนอื่นเขานะ แล้วก็มานั่งคิดเอาเอง
เอาไฟลงก่อน
เนาะ นะฮะ อ่ะ อันนี้อะไรฮะลุง
อันนี้ก็เป็นบ่อจะบ่อตื้นบ่อบ่อเล็ก
อันนี้บ่อตื้นนะฮะ นี่บ่อตื้นนะครับ อ่า
บ่อขยะ
อ๋อ นี่เป็นบ่อขยะ พี่โยตอนแรกเราก็นึกว่าบ่ออะไร นี่ก็บ่อขยะพี่โย อ่า แล้วนี่ก็คือกลับทางเดิม เลาะรั้วกลับ
อ่าคนละทางอันนี้ที่เราเข้าทางโน้นทางนี้
ใช่ไหมฮะ อันนี้โซนสอง แล้วก็เลาะรั้วกลับตรงยาวๆ นะฮะ
จะเดินเข้าในไหมจะเดินไปนี่
อ่า ก็โซนสองเมื่อกี้ผมเข้ามาดูแล้วนะฮะก็เหมือนเป็นห้องธรรมดา
เออ อ่าโอเค
นะครับ อ่า เดี๋ยวเราเลาะรั้วทางนี้ได้เลย ออกทางประตูเด็กหนีใช่ไหม ประตูเด็กหนีตำรวจ แล้วทำไมเขาต้องมาจับ หรือเมื่อ เมื่อก่อนตำรวจเขามาจับเด็กเรื่องอะไรฮะ
ก็เด็กเล็กๆไง
อ๋อเด็กที่อายุไม่ถึงอะไรอย่างงี้
อายุน้อยๆ
เด็กน้อย
แล้วประตูมันอยู่ตรงนู้นประตูหนึ่งใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ประตูหนึ่ง
อ๋อ ก็เป็นหนีสองฝั่ง
แล้วก็มันจะมีคนปลูกผักอยู่ข้างนั้นนะ
นี่อะไรนะฮะ
ปลูกผัก ผักคะน้าตีสามตีสี่คนงานก็จะมาตัด
อ๋อคน อ๋อ
แล้วก็พอมาเห็นหญิงสาวมานั่งตามประตูนี่มันก็ไม่กล้ามากัน
อ๋อ เมื่อก่อนจะปลูกผักอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่
แล้วก็มาเห็น วิญญาณผู้หญิง
ใช่ใช่
ก็เลยไม่กล้าแล้ว
ไม่ใช่
นะครับ อ๋อ นั่นก็เป็น
ช่วงที่ก็ปิดแล้วนะ
ครับผม ต้นไม้ใหญ่ขึ้นเยอะมากนะฮะ แล้วก็
นะแต่ก่อน ต้นนิดเดียว
สมบูรณ์
เนี่ยเขาปิดอยู่ ช่วง
ก็ถือว่าสภาพเปลี่ยนไปเยอะนะฮะ
เปลี่ยนเยอะ
นี่เราออกรูประตูนี้เลยไหมฮะลุง
เดี๋ยวไม่ดูข้างหลังเลยเลย
อ๋อ ข้างหลังเนี่ยครับมาครับ
ข้างหลังมี
มาครับ เราก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวให้คุณลุงนำ แต่ตรงนี้มันดูรกๆนะฮะลุง ดูเข้ายาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูเข้ายาก
ทำได้
ถ้าเข้ายากไม่เป็นไรนะลุงนะ เราก็ถือว่าเราก็ครบเครื่องละ
โอเค
อ่ะ เดี๋ยวกลับทางเก่า กลับทางเก่านะจ๊ะ
ไฟไฟลง ไฟมันบัง
ก็ ครบเครื่องครับ ครบเครื่องวันนี้นะครับ ข้อมูลครบแล้วก็ คุณลุงให้ข้อมูลได้ครบมาก แล้วก็ต่างจากที่เราได้ยินมาโดยสิ้นเชิง นะครับ หลายๆคนพูดไปต่างๆนานานะครับ แต่พอเราเข้ามาถึงเนี่ยประวัติที่นี่ก็เหมือน ว่าจริงๆแล้วก็มีวิญญาณของคนที่ผูกคอตาย
ใช่ใช่
สองห้อง
ใช่
นะ แล้วก็วิญญาณไม่ยอมออก
อ่า
นะครับ แล้วก็มีคนเห็นวิญญาณ
แล้ว แบบ
ของผู้หญิงแต่งตัวสวย
แบบเผลอเผลอไปแล้วท้องอย่างเนี้ย
ครับ
นะ
อืม
เออแต่
ไม่อยากกลับบ้านก็มีปัญหาแล้ว
แต่พูดถึงมันก็จะมีเรื่องราวของแบบว่าผู้หญิงที่ทำแท้งบ้างอะไรบ้าง
อืม
มันก็อาจจะมีวิญญาณเด็กเล็กเด็กน้อย
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
นะ รวมๆกันไปรวมถึงเอ่อรวมถึงเอ่อ
แต่วิญญาณคนที่มาเที่ยวก็เยอะ
เออ นะฮะบางคนก็ตายเนาะเป็นองค์เป็นเอดไป
ตาย
บางคนก็อยู่ในหลุมนั้น
บางคนก็ กิน กินลูกไม่มีปีกตายไป
อืม
เออบางคนก็หายไปในหลุมบ้างบ้างอะไรบ้างก็ไม่รู้ละอะอะไรก็แล้วแต่ไปนะฮะ
เออใช่ใช่ ก็แล้วแต่
โอเคนะวันนี้เราขอบคุณคุณลุงสุทัศน์มากนะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับ ครับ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 
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้านะไปที่จังหวัดไหนใครอยากให้ไปจังหวัดไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวเราลุยทั่วประเทศแน่นอน
ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากกับสองสถานที่เมื่อกี้ไปที่ห้างร้างมา ห้างร้างที่ในเมือง
อ๋อ
นะครับแล้วก็มาที่สุสานโสเภณีวันนี้ก็เลยได้ในเมืองในตัวเมืองเนาะ
อือฮึ
สองที่เลยนะครับกับความเฮี้ยนของกาญจนบุรีนะครับขอบคุณที่ติดตามเฮี้ยน Channel นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะพี่แฮงค์พี่ตั๊ดพี่โยน้องเก่งแล้วก็ลุงสุทัศน์ด้วยไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับครับ
โอเคนะครับนี่ก็คือเบื้องหลังนะฮะที่ผมไลฟ์ไปด้วย นะฮะก็มีคนดูกันไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคนะฮะให้ดูเบื้องหลังแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูเต็มๆกันนะครับนี่ฮะคนตัดต่อถ้าตัดช้าคนนี้นะครับ คนนี้นะครับ วันนี้เก่งก็เลยโชคดีนะครับที่ลุงสุทัศน์มานะครับไม่ต้องมาลองอะไรแปลกๆนะฮะแต่เรารู้แล้วว่าห้องเบอร์อะไรนะครับพี่เก่ง แต่มันยังไม่จบนะครับพี่เก่งเรื่องนี้ ใช่ไหมครับพี่โบ๊ท
บางห้องยังมันยังมีฟูกอยู่เลยนะฮะ
เขาบอกไม่มีใครกล้าเข้ามาขโมยอะไรเลย
ฮะน้องเก่งอาจจะไปนอนได้ตรงนั้น
ทองก็อยู่ เฮ้ยไปนอนห้องยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนั่นแหละ
ครับ
นะฮะ อ่าโอเค ไลฟ์เสร็จเรียบร้อยนะครับเราไว้เจอกันนะพรุ่งนี้ห้าทุ่มเดี๋ยวมานั่งเล่า detail ให้ฟังกันอีกทีฝากติดตามด้วยแล้วกันนะจ๊ะ นี่ไม่ได้ไลฟ์ในช่องอื่นเลยนะผมไลฟ์ YouTube ที่เดียวเลย TikTok ไม่ได้ไลฟ์เพราะอะไรรู้ไหม เพราะจะมาถือโทรศัพท์สองมือแล้วถ่ายรายการไปด้วยมันยากครับ <laughs> ทำให้ขนาดนี้แล้วนะ เอฟ ซี นะฮะทำให้ขนาดนี้แล้ว ขอบพระคุณนะครับ ลาไปด้วยหลังคุณโบ๊ทเลยนะครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
นั่นฮะกล้องกระแทกดังปัก